รับเลยในเมื่อเขามาจ่ายแล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณจ้า ขอให้เจ้าของรางวัล
สามพี่นั่งยังไงยังคนยัง
รวยๆเฮงๆ สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ ทักทายกันได้นะจ๊ะ
ก็ไม่พูดยังมือมา
สวัสด
เอ่ยยัง
ี
นี้พระเทศเองต้องรู้โจทย์ถ้ารู้โจทย์ต้องรู้จำตลอดผู้ซ่อนนอนคลำฉันถามดูอยากรู้จัก
123 คนนะจ๊ะ ไม่ต้องสงสัยว่าแต่งตัวแบบนี้ มาไลฟ์สดทำไม
มองดูหน้าคือยังเมื่อยหรือพี่เหนื่อย
แต่งตัวมาทำงานนะจ๊ะ ชุดทำงานนะจ๊ะ ชุดทำงาน
ถ้านางมาถ้าพี่เหนื่อยมามาเอายาฮอร์โมนในตัวของนาง
เป็นศิลปินพื้นบ้านของเมืองย่าโมนะจ๊ะ คนไหนยังไม่รู้จักเพลงโคราชนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นแสดง
มี
ชุดทำงานของเรา
เอ
เดี๋ยวให้ดูชุดทำงาน
วันนี้นางมีคนที่สามมีเยาวมานนี่ก็มาให้รางวัลไอ้อย่างท
ชุดทำงาน
ี คนที่สาม
ใช่ไหม
อยากรู้จักในคนนี้
หน้าใหม่อีนางมุมไม่ว่านางชุ่มก็นางมัน
ชุดทำงานนะคะไม่ใช่ชุดนางสาวไทยนะจ๊ะ